โอ้นำกังตกแสนหนาวนี่แหละจะก็กล่าวถึงเรื่องยักษ์อ่าแล้วกับอะไรกะกัดนึงดูละ นำกังตกแสนหนาวจะก็กล่าวถึงเรื่องยักษ์รูปยักษ์นั่งจะกล่าว ให้หนาวหาย จุดตรงนี้ที่ยักษ์ได้ปากกายสร้างมาได้มาอยู่เราสู้บริกัน คนที่สี่ที่ตาเน้นนี่แหละจะเป็นมนุษย์ แต่เพลามุดก้องอยากมักกะซัล พอเป็นไม้แม่เดือตายจะไล่วันนั้นราคานังคิด ปิดรักการ รูปก้าวว่าแสงกว่าดูแลภาระของมนุษย์ จะไปอยู่ตานินตินสถาน การการรัฐยังมีแล้วก็จัดการของสิ่งการแรงว่าราตานี มันก็จางว่าโบราณว่าไหวก้าพัวตายก็เมีย นี่แหละไม่เสียที ก็ข้าเบประวัติไม่ดีแต่บอกนี้ไม่ตื้อมันคือมัน พอแจ้งทองตรงโจทย์ดูแลติดโกดินสิวะ ชาวตามิน นั่งปรึกษากับลูกยาทั้งสามคน <laughs> ตัดแตกกูอะเลือด <laughs> อย่าหัวที่พ่อ เป็นไงอ่ะ ขี้ฟันทั้งเพ โอ้หัวไม่ได้ พ่ออย่าหัวมาทางนี้นะขี้ฟันทั้งเพดิมินี่ตายโหงแล้ว ไอ้เปรตกูยัดแม่ของมึงได้มึงมาไอ้เปรตเด้อ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมลูกสาวของกูอยู่สวย อยู่เหมือนแม่ของมันแม่กูเย็ดตายเลย ฝากก็เลยพอที่พอที่อยากนี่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 ตัดกล้วยนุ่งใบไม้ไอ้เนี่ยติดไก่โตแล้วกูกับพาย เออเดี๋ยวเจ้าเออ เดี๋ยวเจ้าเออ ก็พอมึงปืนหนึ่งจัว ไอ้จับจับปะติงเรียกจับจับปะติงเรียกกูยำหมดแล้ว อีปอมยัดกูไม่มาเกิดเป็นโลปอปืนแล้วปอจะสังเกตที่ไต่องกับกูแค่ว่ากูโดนเล่นเลยดูวัดนะ ไอ้เปรตมึงโดแลนจริงๆนู่นนู่นดูสิ นุ่งกางเกงอะไรไข่ล่อบดเลย เอ้นุ่งกันเจ้าก็มาแล้วโมกันแหละ <laughs> เออกูก็โมกันแล้วนี่โมลำไร โม โมมาแล้ว เอ้ย ทศพร ว่าไงเลยก็พ่อ <laughs> มึงรู้เก่าอะไรบ้าง ลูกข้าวอะไรครับพ่ออ๋อที่เมือง กูจะเอามาไล่ทองทำเมีย ผัวเขามีพ่อเป็นบาป เอาเมียผู้อื่น เนี่ยเป็นบาปกับคุณพ่อ <laughs> ยัดแม่อุดหัวทุกทีหัวทุกทีตดแตกทุกทีกูอะไม่รู้เป็นไง กินของดิบก็เป็นไงไม่รู้ หรือว่ากินกระเด่งไม้ก็ไป หรือว่ากินหยวกก็ไปอะไรไม่รู้ตอนนี้ตายโหงแล้ว <laughs> บาปตัวต้นไหนเปรต ก็บาปเลยไม่เห็นนะพ่ออะไรไปกลัวทำไมไอ้บาปลวก เออฆ่าผัวไม่ต้องกลัวเอาเมียมันเฉลย ถ้าเมียมายอมมัดข่มขืนจะเลย โอ้พ่อยังมีแรงเหรอคราวๆหนังโรดยังมีแรงเหรอก็มีแรงสิ พ่อคะ พ่ออย่าทำแบบนั้นที่เขาไม่ดีค่ะคุณพ่อไม่ดียังไง เออลูกทั้งสามคนกวางพ่อ ไอ้พรานนรงค์ ว่าเพื่อพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยจับกึ่งพ่อเอ้ยจับกึ่งพ่อเอ้ยไอ้พ่อเอ้ยจับกึ่ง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 อะไรของมึงอ่ะไม่รู้ ใจแต่อยากผมว่าทศพลผมว่าจับกึ่งจับกึ่งแต่แต่แต่กึ่งเอ้แต่แต่กึ่งแต่แต่แต่กึ่ง บ้าแล้วสิครึ่งครึ่งเลยพ่อ เออนี่กางเกงก็แอกไม่นุ่งแล้วกางเกงกูนุ่งผ้าห่มดีกว่าผ้าห่มกูไม่นุ่งแล้วกูนุ่งใบไม้ใบกล้วยดีกว่า ได้โชว์ไข่ไปด้วย เดี๋ยวไข่กูดู ดูแต่ลูกกระจงโรงเอ้ยไข่กูเนี่ยแมนแล้วนี่ เล่นอะไรแต่ลูกเอ้ย มาดอกเลยด้วยไอ้ไข่มา ว่าไงนะพ่อพ่อครับ ไอ้เปรตกูไม่ไม่ทำมึงไม่อยากอยากจะได้มึงมาแล้วพ่อยัดแม่ทำไมอ่ะ ไอ้พ่อเปรต ทำผีผีเมาเมามาเลยทำเรานั้น ทำเหมือนกับไก่วะ ทำเหมือนกับไอ้ ลูกหลานกูเลย ยำหมดเลย กูจะไปเมืองแสงฟ้า เอาราชินีมาเลยทองมาทำเมียฆ่าอะไรใจก็ใช่เลย กูพามึงไปด้วย ว่ามึงหาเมียแต่คนที่เมืองมนุษย์สาวสาวสวยสวยอยู่เหมือนกับ แค่บุกป่าของเราอ่ะ โอ้มีสาวสาวสวยสวยด้วยเลยกับพ่อก็มีนะสิ มึงเอาไหมอะเมีย แล้วเมียก็ทำอะไรกันบ้างอะพ่อไอ้เปรตเอาเมียก็ทำอะไรก็ไว้ ใส่เชอตูนบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้างอะพ่อเมีย เมียก็ไว้หุงข้าวหนึ่งซักผ้าสอง กลางค่ำกลางคืนก็ตอดผ้าบด เราก็นอนบน แล้วทำไมไม่นอนบนที่นอนล่ะครับพ่อ ไอ้ที่นอนก็นอนแล้วแต่ว่าก็นอนบนเมียดีกว่าหรอยตายโหง อ๋อ นอนบนผู้หญิงหรอย <laughs> โอ้ผมตดด้วยนี่พ่อ ไม่รู้เป็นไงหัวไม่ได้เลยหัวตดหัวตด เออมึงไปอยู่ไอ้ไอ้ แค่บุปผาว่าไงครับคุณพ่อคุณพ่อไม่ไปไม่ได้เลยค่ะคุณพ่อคะเอ็นดูลูกเถอะค่ะอย่าไปเลย ไม่ได้หรอกลูก นะมึงอยู่เมือง สองคนไอ้พลานรง ไอ้ผมอยู่เมืองสองคนน้องแกบุปผาเป็นไง ใช่ แต่ว่ากูไปเมืองมนุษย์ถ้าพบหญิงสาวสาวสวยๆกูไม่มึงตะคนด้วย ไว้ทำอะไรนะครับคุณพ่อไว้เลียมั้งไงบาดลวก อ๋อไว้เลียเถอะครับคุณพ่อสาวสาวสวยเลียตั้งแต่หัวหลอดตีนใช่ไหมครับคุณพ่อพอเห็นในทีวีก็เลียกันหมดเลย เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมึงไปอยู่ข้างหลังกูสอนลูกก่อนครับ เข้ามาสิลูกพ่อจะสอน แล้วพ่อดูตัวเองก่อนที่ข้าจะสอนลูก อ่าก็พ่อสอนให้จำเอาไว้นะ ก่อนพ่อที่จะพ่อจะไป อ๋อก่อนพ่อที่ไปเนี่ยพ่อตั้งใจสอนเจ้า คนพ่อไปพ่อตาใจร้อนเจ้าลูกเจ้าจงจำต้อยคำพ่อสอน จะเดินจะนั่งระวังเมื่อนอนพระพ้นอย่าเปิดรัฐเพิดง่ายคน สุภาษิตยิงหน่วยเออก็จะจริงละนะนูก็ครึ่งก่อนผู้จะขอรู้แก่พ้น คนเดินอย่าหัวระวังตัวระวังตนผู้คนลินท่ามันมักราคี ปากใหญ่ใจสูงลูกเจ้าแต่อย่าให้ขึ้นสัก ลูกรักตำต้อยประพลอยบัดสีสิวะ อย่าสร้างความชั่วทำตัวให้ดีจะมีเนื้อคู่ต้องดูเสียก่อน อย่าแต่ใจหลุดจ้าเอ้ยทำไทยพ่อแม่ขวังให้แน่ในขวังคำปอทน ใจพกยังยาลูกพระเจ้าอยู่ก่อนยังคู่กอดนอนเดือดร้อนทำไม เที่ยวตามสบายลูกจ้าเออไปตายมาเนื้อขึ้นรถลงเรือใหญ่เรือนะวิไทย มึงนั่งละตูกูไม่พอใจขันไปติดตัวกับไหนหัวอยู่นั่น นั่งรถโดยสารลูกจ้าเอออย่านั่งแกก็ลงกับเมื่อกับผัวเมียไม่เสียค่าโดยสาร เด็กปากมากนักที่จักขยันมึงนั่งสนใจกูไม่พอใจ ไปแลดังแกงลูกเจ้าเอออย่าเล่นกับตำรวจถึงรถประตูนูคออย่าไขว้ ซื้อตัวอย่านานรีบฟันเข้าในตั้งใจเกะกะทุกชัยพาโล อีนี่ทุกวันลูกเจ้าเออคุณแหล่มันพอได้ลูกเล็กขับชัยรับรองได้โอ้สิวะ ตั้งใจเกะกะทุกใจพาโลคนโอตารูปจูบอมมาไร แล้วปากกากันเปล่าลูกเจ้าเออแต่ว่ากินก็ทาคนว่าเลือพอเชื่อได้ที่ไหน ตัวเตรียมตัวเรื่องการกลัวการคุยตั้งใจเก็บดับประจับประแจง โมกาบุเคยหน่วยเออจะอย่าลืมไปไว้อย่าให้แมงวันนั้นมันรู้เอง ตั้งใจเก็บดับประจับประแจงกล่องแกงลงจากไฟ เลิกเจ้าเออจะอย่าลืมใส่เคย ออบลงแกงลงจากไฟ อเจ้าเออหนูอย่าลืมใส่เค ย สร้างลูกอยากรีบปักอยู่ในห้องสิวะ มันดังเรื่องที่บอกนอกกูว่า ดูลาดเราไม่เจ้าบางแรงกว่า เอาข้าราเจ้าราชินี ต่อไปหน้าเราจะได้เป็นกษัตริย์ ความสมบัติแรงกว่าพระกรุงศรี มันปาลูกผู้ใจไปบุรีตั้งแต่ตีสองบ้านที่สันดานอย่างเร็ว อ๋อจะตั้งแต่ตีสองมัน โอกาเวอที่สันดานอย่างเร็ว